สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ที่ บ่อใหญ่ครับผมทีมงานเสี่ยโสนะฮะ วันนี้ บอกว่าบ่อใหญ่ครับผมแมคโคร3คันนะครับ เยอะพอสมควรนะฮะนู่นดูใกล้ๆเดี๋ยวผมซูมให้ดูชัดๆนะฮะบ่อใหญ่มากครับผมที่ บ้านโคกสะอาดครับผม ตำบลสะแกสับนะครับ เสร็จแล้วครับเดก้าสีน้ำเงินนะฮะ กำลังจะขึ้นบ่อครับผม ตอนนี้ฮะ ไหวหรือไม่ไหวนะฮะรอดูว่าบ่อค่อนข้างสูงนะครับ รถไหนไม่แรงเนี่ยหมดติดครับผม ท่อลั่นครับตอนนี้ครับ โอ้โห เนี่ยสูงพอสมควรครับ ตามด้วยไม่มีปัญหาทีมงานเสี่ยโส พ่วงครับ เนี่ยครับลั่นนะฮะ สบายสบายครับผม คันนี้ไม่แน่ใจว่าเครื่องเท่าไหร่ แมคโคร3คันครับวันนี้ มีทั้ง รถพ่วงนะครับ งานเร่งงานเมาฮะ อันนี้195ครับผม เดก้าสายขาวเนี่ยมาจากทางห้วยราชครับ ออกแล้วครับผม ออกจากบ่อแล้วฮะ ดูขึ้นไหวไม่ไหวครับผมปะทะกับรถพ่วงฮะ งานนี้มีมันนะรถพ่วงกำลังลงไปรับ ดินครับ มาดูเดก้าคันนี้ครับผมรอดไม่รอดครับ โอ้โหทางนี้ค่อนข้างสูงมากครับ ปู12นะมาทางห้วยราชโอกมดเสาะเยอะ คือสนามหน้าตามีตู้เจนนี่เซนุอ่านเท่าไอ้เต้เนาะ โทษลั่นไม่ลั่นครับรอฟังเสียงครับผม ขึ้นแล้วฮะตอนนี้ขึ้นแล้ว สบายสบายครับผม ชิบชิบ195ขึ้นสบายสบายครับไม่ต้องใช้สโลว์ฮะ มาดูฟูโซ่ครับผมสายพ่วงฮะ รอดไม่รอดครับ ฟูโซ่สายพ่วงฮะทีมงานไม่มีปัญหา เบอร์11ครับ ควันขโมง โอ้ ลุยฝุ่นครับเร่งเครื่องเต็มที่ครับพี่น้อง โอ้ โอ้ลั่นครับโอ้ โอ้ย โอ้โหสุดยอดครับ ไม่ธรรมดาครับทีมงานนี้ อ๋อ ซูมไปดูด้านล่างฮะแมคโคร3คันนะฮะตอนนี้ รถกำลังไปเทครับผม อันนี้บ่อใหญ่ครับบ่อค่อนข้างใหญ่มากเลยฮะ เราจะแบ่งหน้าที่กันไปนะครับแมคโคร2คันนี้ตักใส่ รถขนดินนะครับแล้วก็แมคโครคันข้างบนนะฮะตัวนี้ก็ฮะ ซันนี่นะครับก็จะทำการ slope นะฮะแต่งสวยครับผม อีกคันนะครับทีมงานไม่มีปัญหา คันนี้บอกว่า รอรถ6ล้อนะครับฝั่งนี้6ล้อนะครับฝั่งขวานี่จะเป็นรถพ่วงนะครับ อีกคันหนึ่งนะฮะกำลัง slope บ่อสวยๆนะฮะแต่งสวยนะฮะ คันสีฟ้าๆนะครับนะฮะอยู่ทางมุมซ้ายเลยนะครับเนี่ย โอ้สุดยอด อันนี้กำลังแต่งสวยครับ แบ่งหน้าที่กันครับผมงานเร่งนะฮะ ทำงานต้องสวยต้องมาที่หนึ่งนะทีมงานเสี่ยโสทีมงานไม่มีปัญหาครับพี่น้อง
Okay.
สุดยอดครับ ขยายดูบ่อใหญ่แค่ไหนครับผม เนี่ยครับบ่อใหญ่มากฮะ อยู่ที่บ้านโคกสะอาดนะครับ โคกสะอาดตำบลสแกโพรงนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันที่นี่ครับ มีท่อลั่นนะ สุดยอดนะครับโอ้โหทีมงานนี้ฮะ วันนี้รถวิ่ง10 กว่าคันนะครับมีทั้งรถพ่วงนะครับและก็ ในส่วนของ10 ล้อนะครับหรือจะเป็น6 ล้อนะฮะเยอะแยะมากมายนะ มาชมกันต่อครับผมนี่คือ แมคโครนะครับ วอลโว่นะฮะคันนี้สีเหลืองดำนะสวยงามกันเลยทีเดียว กำลังทำงานนะ อันนี้เป็น เดก้า195แรงกับไอ้หนุ่มโทนนะฮะทิศโทนแห่งบ้านใหม่ครับผมบ้านใหม่สามแวงนะฮะ วันนี้มาช่วยงานเสี่ยโสบลุยเต็มที่ครับผม งานด่วนงานเร่งนะฮะต้องการ รถมาช่วยนะครับทีมงานเสียยาเนี่ย นำทีมงานมา ช่วยเสี่ยโสนะครับ อ่ะ สายม่วงมาแล้วครับโอ้โหลงแล้วครับผม ไปรอรับครับผม ดินก็จะออกขาวๆนะเหมือนดินบาดาลนะฮะวันนี้ ก็ข้างในก่อนหน้านี้ก็มีแต่โคลนนะฮะ เนี่ยครับรถเยอะมากครับผม มีทั้งรถพ่วงนะ10 ล้อนะครับแล้วก็ในส่วนของ6 ล้อนะฮะแมคโคร3 คันมาเลยนะฮะ ที่นี่กับทีมงานเสี่ยโสไม่มีปัญหานะครับ บริการ ประทับใจนะฮะที่นี่ มาดูครับผม195ทิศโทนจะขึ้นไหวไหมครับผม ปากบ่อครับ มีท่อลั่นหรือเปล่า มาแบบเรียบๆครับผมเกหนึ่งมาฮะ เอาไหวไม่ไหวครับผมท่อลั่นไหม อ้าวขึ้น โอ้ยสบายสบายครับผม คนบอกว่าสบายสบายครับชิวๆฮะ ตอนนี้มาดู ในส่วนของเมก้า500ครับผมรถพ่วงฮะ มาเร่งเครื่องมาเต็มพิกัดเลยฮะ โอ้ฝุ่นตลบครับผม โอ้ย โอ้ลั่นโอ้ลั่น ไหวไม่ไหวครับ โอ้ สุดยอดครับผมนะครับ ไม่ธรรมดาครับผมทีมงานไม่มีปัญหา ควันขโมงละ <laughs> แล้วก็ คันนี้175แรงครับผมมาแล้วครับไอ้ม่วงฮะ วันนี้ขับโดยเสียยานะครับเสียยาไม่ได้ขับแมคโครนะวันนี้มาช่วยงานเสี่ยโสครับผมรอดูฮะ175เนี่ยจะขึ้นไหวไม่ไหว คันนี้แต่ก่อนเป็นเทอร์โบนะฮะ เทอร์โบเครื่องพังนะครับ อันนี้ก็เลย เปลี่ยนเครื่องเป็น175ธรรมดาครับผมไหวไม่ไหวฮะ รอดูรอชมครับผม โอ้ย โอ้โห สบายสบายครับผม175เสียยาบอกว่าชิวๆครับ เจ็บๆกันเลยทีเดียว บ่อค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าการทำงานของเขาเนี่ย ชิวๆฮะสบายๆไม่มีปัญหาครับพี่น้อง ในช่วงที่รอรถขนดินครับผมเดี๋ยวพามาดูการทำงานของแมคโครนะครับคันนี้กำลัง slope นะฮะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ slope แต่งสวยนะครับแมคโคร3คันนะฮะแบ่งหน้าที่กันไป งานเร่งนะครับต้องรีบเอาให้ทันเวลาฮะ โคเบโก้นะครับทางด้านซ้ายสีฟ้าๆนะครับแล้วก็มาดูตรงกลางครับผม คันนี้จะเป็น วอลโว่นะครับเหลืองดำมาสวยนะฮะ สวยเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ขุดตรงกลางนะครับคันนี้จะดูแลในส่วนของรถ6ล้อนะฮะ แล้วก็มาดูทางด้านขวานะครับคันที่ ไมโคร4คันเด็ผมก็ว่า3คันได้ไง คันที่3ครับ คันนี้จะ slope แต่งนะฮะ ครึ่งทางนะครับหัวมุมฮะ นี่ครับคันที่3ซันนี่นะครับสวยงามกันเลยทีเดียวอันนี้แต่งสวยนะครับ มา แล้วก็อีกคันครับผม ขวาสุดนะครับคันที่4นะฮะ คันนี้ ตักใส่ในส่วนของรถพ่วงครับ เนี่ยครับมาอีกแล้วครับผมขาลงฮะ เนี่ยครับ ทีมงานไม่มีปัญหาครับ งานเร่งครับผมมีทั้งรถพ่วงนะฮะรถ10ล้อนะครับจะเป็นในส่วนของ6ล้อฮะ ช็อตเด็ดวันนี้ก็คือช็อตขึ้นบ่อนะครับ อ๋อสุดยอดครับ เดี๋ยวรอดูตอนขึ้นนะฮะ แบ่งหน้าที่กันทำงานครับผม4คันครับวันนี้งานเร่งฮะ เดี๋ยวไม่ทันส่งงานฮะ จัดหนักจัดเต็มกันไปเลย เดี๋ยวเรามาดูขาขึ้นนะครับทีมงานไม่มีปัญหารถพ่วงฮะ ท่อลั่นแน่นอนครับผมหม้อก๋วยเตี๋ยวครับตอนนี้ฮะ แมคโครบีบแตรว่าเต็มแล้ว ก็คันนี้สวยนะครับ เนี่ยครับคันนี้สวยครับสวยงามเลย พ่วง อันนี้จะเป็นเมกาครับ สีสวยลายสวยครับผม6ล้อฮะ ลงไปรับดินนะฮะตอนนี้ทีมงานไม่มีปัญหาเสี่ยโส5ครับผม มา เนี่ยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ รอฟังเสียงท่อลั่นครับตอนนี้ ลากมาเต็มพิกัดครับ จัดเต็มครับพี่น้องมีแต่รถไฟอยู่ด้านบนด้วยฮะ ฝุ่นตลบแน่นอนครับ เอาละฮะท่อลั่นแล้วครับฝุ่นขโมงครับ เนี่ยครับหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ ขึ้นแล้วครับ เรียบร้อยครับผม สบายสบายนะฮะ ไม่มีปัญหาสมชื่อครับ <laughs> ทีมงานไม่มีปัญหาฮะบอกว่าการขึ้นบ่อแค่นี้โอ้จิ๊บจิ๊บครับพี่น้อง อ่ะมาดูรถแต่งสวยครับผมไม่กล้า เบอร์8นะครับไม่มีปัญหาเบอร์8ไม่รู้ว่าเครื่องเท่าไหร่ฮะ นะครับตักดินแล้ว เป็นสายงานหลากหลายอาชีพนะครับพี่น้องก็เลือกอาชีพที่แตกต่างกันไปนะครับนี่คือสายแมคโครสายดำนะฮะดำซิ่งดำแต่งนะฮะ ก็เป็นอาชีพของพวกเขานะครับที่ เราชอบนะครับรักในงานตรงนี้นะฮะทำแล้วมีความสุขครับผม ทำแล้วสบายใจไม่เดือดร้อนใครนะฮะ ลุยกันต่อครับ รอดูคันนี้จะขึ้นครับผมเมกา500นี่เครื่องไม่แน่ใจว่าเครื่องเท่าไหร่ยังไม่ได้ถามเจ้าของนะครับเพิ่งมาถึงนะ เอามาแล้วครับผม ขึ้นบ่อนี่บ่อค่อนข้างสูงนะครับ มาแบบสบายๆนะฮะ แสดงว่าเฟืองช้านะครับ ชิวๆฮะเกียร์หนึ่งลากมาเลย อันนี้แต่งสวยครับผม ไม่มีปัญหาเบอร์8ครับ เมกาตอนเดียวฮะ แต่ต้องเร่งรีบครับผมเบาๆ แต่ดูว่าท่อลั่นหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะรอดูท่อฮะเป็นยังไงแล้ว เอ๊ครับขึ้นแล้วครับพี่น้อง เนินบอกว่าใหญ่แค่ไหน สูงแค่ไหนสูงพอสมควรนะ โอ้โหดูแต่งสวยดูครับ รถเสียเอนะ คิดว่าใคร โอ้ เดี๋ยวท่อลั่นนิดหน่อยครับบอกว่าสบายสบายชิวๆครับ มาเสียเอนะฮะเสียเอห้วยราชอุกมอดนะฮะคิดว่าใคร ขึ้นสบายๆนะครับ ก็ไปเทข้างบนครับผม รับผู้โดยสารหนึ่งท่านนะ แมคโครตักเต็มแล้วครับผมตอนนี้มาดูในส่วนของ รถพ่วงนะครับทีมงานไม่มีปัญหาครับผมว่าจะขึ้นมันยังไงฮะ สนุกสนานกันเลยทีเดียวครับผมงานวันนี้เนี่ยฮะ โซ่ลั่นแน่นอนครับ โอ้โห ลากแบบว่าเกียร์หนึ่งเลยฮะ หม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับเดี๋ยวซูมมาดูนิดหนึ่งฮะ นี่ครับ สบายสบายครับวิกเตอร์ครับ แม่ลายพราง เห็นสีสวยมากครับผมคันนี้ ไม่มีปัญหาเบอร์16ครับผมขึ้นแล้วครับผมขึ้นบอแล้วฮะ รอฟังเสียงฮะในส่วนของ ท่อลั่นครับวันนี้มีลั่นแน่นอนฮะมาแล้วครับ มาแล้วครับผม อ้าวไหวไม่ไหวครับพี่โล โอ้โห สุดยอดครับผม สายลั่นนะ เสียงสะใจครับผม ไม่มีปัญหาเบอร์16ครับพี่น้อง อันนี้ขาลงครับผม10 ล้อนะฮะ ฟูโซ่ครับผม ลงนี่สบายๆครับผม รถวิ่งไม่ทันนะฮะ6 ล้อรู้สึกจะจอดพักเที่ยงครับ อันนี้สาย6 ล้อครับผม แม่มาจอดพักเที่ยงครับผมกินข้าวนะ คนขับไปไหนหมดรถนี่เนาะ อีเดก้าครับผม ไม่แน่ใจว่าเครื่องเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปถามเจ้าของนะ ในส่วนของเสียชัยด้วย มาจากห้วยราชนะครับ3 คันนะฮะมาอีกคันนะฮะรถครบมาแล้วครับผม คนดินมาจากทางไหนเนาะนี่เนาะรถครบ เนี่ยครับทีมงานของเราวันนี้ครับผม คันขาวจะเป็นโรบอคอปครับผม240 แรงนะฮะแล้วก็เสียเอครับผมลายสวยนะครับ เมกา500นะแล้วก็ ไอ้ม่วงนะ <laughs> สายม่วง เสียยาครับผม ร็อกเก้ครับ นำทีมโดยเสี่ยเอครับ เสี่ยเอจะออกแล้วครับ ไปแล้วครับคันแรกครับผม เสี่ยเอครับจะเป็นพี่เสือครับผม <laughs> พี่เสือ 210E นะฮะอะไรเนาะ JO8E ครับผม แล้วก็ทิศเทียบครับผม240แรงโรบคอปครับผม แล้วก็ เนี่ยครับเมกามาแล้วฮะข้างๆผมเนี่ย มาสักข้างเลยผมอยู่ในรูเลยครับพี่น้อง วิ่งไม่ทัน อีกคันครับผม นำดินไปเทแล้วครับผม เสียยาครับผม 175ครับ จ็อกกี้ครับ